สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยเป็นประจำทุกสัปดาห์กับรายการคนเลี้ยงนก ทางรายการมีสาระความรู้ต่างๆมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ ช่วง Inside Farm พบกับคุณอู๊ดลาดลี เจ้าของฟาร์มนกเลิฟเบิร์ดผู้ที่ยึดมั่นในคำว่าเลิฟเบิร์ดไม่มีวันตาย
ในปีเนี้ยนะครับ
ครับผม
มันมีกระแสที่เขาบอกว่านกเลิฟเบิร์ดเนี่ยจะนิ่งๆทรงๆคุณอุ๊ดคิดไงบ้าง
ก็มันก็มีเป็นบางช่วงครับ
ครับ
สำหรับมันแล้วแต่เวลาและโอกาสครับผม แต่เลิฟเบิร์ดไม่มีวันตายแน่นอนครับผม
ไม่มีวันตาย
ครับผมไปได้เรื่อยๆครับ
ช่วงจับกระแสตลาดนก พบกับร้านเจ๋งกรงนกแห่งตลาดฟิชวิลเลจที่จะมาพูดถึงกระแสของนกสวยงามขนาดเล็กในปี 2559
ในปี 2559 เนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้คุณเจ๋งเนี่ยสรุปเกี่ยวกับนกเล็ก ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร
สำหรับนกเล็ก
ครับ
โดยรวมแล้วหงส์หยกเลิฟเบิร์ด zebra finch ฟินช์เจ็ดสีหรือตอนนี้ที่กระแสค่อนข้าง
ครับ
โอเคก็คือเป็น forpus นี่ก็ถือว่าอยู่ในตระกูลนกเล็ก
ครับ
ผมว่า
ท้ายรายการพบกับนกค๊อกคาเทลร้องเพลง จะร้องได้ไพเราะแค่ไหนไปติดตามกันได้ในช่วงของ Bird Show ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับในช่วง Inside Farm วันนี้ผมมาไกลถึงจังหวัดราชบุรี มาเยี่ยมชมฟาร์มเพาะนกสวยงามประเภทเลิฟเบิร์ดนะครับ ฟาร์มนี้มีความโดดเด่นอยู่ตรงที่ว่า คุณอู๊ดราชบุรีเนี่ยนะครับเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงที่เพาะเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดมาเป็นเวลา 4 ปีแต่มีผลงานเป็นที่น่าชื่นใจนั่นก็คือมีถ้วยรางวัลทั้งด้านหน้าผมแล้วก็ด้านหลังผมเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามานั่งพบกับคุณอู๊ดราชบุรีหรือคุณนิรุตบำรุงดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอู๊ดครับคุณอู๊ดเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดมากี่ปีครับ
ประมาณ4 ปีได้แล้วครับผม
4 ปี เนี่ยเป็นจังหวัดราชบุรีย่านนี้เขาเรียกว่าที่ไหน ที่คุณอู๊ดอยู่นะ
บ้านโป่งครับผมสามแยกกระจับ
บ้านโป่ง สามแยกกระจับบ้านโป่ง
ครับผม
คุณอู๊ดเลี้ยงมา4 ปีกว่า
ครับผม
เริ่มเข้ามาเลี้ยงยังไงก่อนครับ
เพื่อนแนะนำมาครับผม
เพื่อนแนะนำมา
ครับผม
ปกติคุณอู๊ดมีงานประจำทำไหม
ก็มีครับผม
มีงานทำ
ครับผม
นะครับคือมีงานทำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้คุณอู๊ดอายุเท่าไหร่ครับ
31ครับผม
31ก็กำลังวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว
ครับผม
คิดยังไงถึงมาเพาะนกเลิฟเบิร์ด
ชอบครับผม
ชอบก้าวแรกที่มาคือชอบเลย
ครับ ครับผมชอบสัตว์เลี้ยง
ชอบที่มันสวยหรือชอบที่ราคาของมัน
ชอบที่สวยด้วยครับผมแล้วก็
ชอบที่สวย เริ่มต้นนี่เลี้ยงเลิฟเบิร์ดเลยหรือเปล่าครับ
ราคาก็ไปได้ครับผม ไม่ใช่ครับผมเริ่มต้นเมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงหัวจุกครับผมนกกรงหัวจุก
เลี้ยงนกกรงหัวจุกครับ
ครับผมเอามาหลังก็ไม่ได้เลี้ยงก็หันมาเลี้ยงเลิฟเบิร์ดแทนครับผม
หันมาเลี้ยงเลิฟเบิร์ดแทน
ครับ
ทำไมไม่เลี้ยงหัวจุกต่อ
เหนื่อยครับผม
มันสนุกออกเห็นว่าเขาไปประกวดเขาไปแข่งขันร้องจุกกูจุกกูกัน
<laughs> ไม่ไหวครับ ตากแดด
ตากแดดตัวดำเลยไม่ชอบ
<laughs> ครับ ครับเลี้ยงสัตว์ในร่มดีกว่าครับผม
ครับก็เลยมุ่งเข็มมาเลี้ยงเลิฟเบิร์ดเลย
ครับผม
นะครับเริ่มเลี้ยงครั้งแรกเนี่ย มีกี่คู่ครับ
สองคู่ครับผม
ตอนนี้มีกี่คู่ครับ
ก็ประมาณ110คู่ได้ครับผม
110 คู่
ครับผม
มีทั้งขอบตาและไม่มีขอบตา
และไม่ ครับผม
มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับบอกท่านผู้ชมให้ฟังหน่อย
สาย พันธุ์ Black Cheek
ครับ
Dilute Fischer
Dilute Fischer ครับ
แล้วก็นายาซ่า
นายาซ่าครับ
แล้วก็พวกหัวดำครับผม
พวก black mask black head ครับ
ครับผม Black Mask ครับ ผม
black mask นะครับ
ครับ แล้วก็ Opaline Green
แล้วก็มี
ครับผมครับผม
opaline green ครับ นกที่เพาะพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยอยู่100 กว่าคู่เนี่ยใช้
ครับผม
การจัดการในการเลี้ยงนานไหมครับ
ก็ไม่ ปกติทุกวันหรือว่ายังไงครับก็ประมาณ 3 ชั่วโมงครับผม
ครับในแต่ละวัน 3 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนก100
ครับผม
กว่าคู่นี้ก็ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาครับผม
เลี้ยงคนเดียว
ก็มี
ภรรยา
กันช่วยได้ครับผม
<laughs> ภรรยาช่วย
ครับผม
ครับก็ถือว่า2 คนช่วยกันเลี้ยง
ครับผม
300 กว่าโทษที100 กว่าคู่นะใช้เวลาประมาณ3
ครับผม
ชั่วโมงก็เสร็จ
ครับผม
โอเค ทีนี้การเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดเนี่ย หัวใจของเลิฟเบิร์ดก็คือเรื่องของ mutation นะ
ครับ
คุณอุ๊ดมีความรู้เรื่อง mutation มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ค่อยๆศึกษาเอาครับผมตามรุ่นพี่ๆไปครับ
ครับตามรุ่นพี่ๆไป
ครับก็ไม่ค่อย
มีใครเป็นไอดอลเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นเทรนเนอร์ให้ความรู้ทางด้าน mutation
อ่า ก็ พี่ยุทธนาครับผม
คุณยุทธนาอิ่มอโนไทยแห่งอินฟาร์ม
ครับผมเป็นที่ปรึกษาครับ
ผมไปไกลถึงขนาดนู้นเลยครับ
ครับผม
ไปรู้จักเขาได้ไงฮะ
ก็ มีพวกพี่ๆแนะนำให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ก็เลยไปซื้อ
ก็หลังจากนั้นมาก็ครับผม
นกที่อินฟาร์ม
ใช่ครับ
ครับ แล้วการเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดที่อยู่จังหวัดราชบุรีเนี่ยในเรื่องของ การจำหน่ายการขายเนี่ย
ครับผม
คุณวุฒิขายยังไงครับ
ก็มีขายทางเน็ต ทางอย่างไงก็มีคนมาซื้อที่บ้านอะไรเงี้ยครับพี่
ก็คือหนึ่งมีการขายโพสต์ขึ้นทางเน็ต
ก็จะ ครับผม
ช่องทางที่สองก็คือมีมาซื้อถึงบ้านเรา
ครับ ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขามาซื้อถึงบ้านคุณอุ๊ดก็ต้องมีชื่อเสียงพอจนเขา มาติดตามซื้อนกถึงบ้าน
ครับผม
นะครับซื้อลูกนกเราถึงบ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับเอาละช่องทางที่สองเสร็จก็คือมาซื้อถึงบ้านแล้วมีช่องทางไหนไหมส่งพ่อค้าหรือพ่อค้ามาจับ
อ๋อก็มีส่งพ่อค้าก็มีครับ
ครับ
ก็มีก็ เจ๋งตลาดปลาครับผมที่ส่งอยู่
ก็คือไปที่เจ๋งตลาดปลาก็ขายในราชบุรีมีไปส่งที่กรุงเทพบ้างไหมครับ
ครับผม ครับ ก็นานๆไปครั้งครับผมแต่ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ครับ
มีขายไข่บ้างไหมครับ
เพราะ ไม่ได้ขายไข่ครับผม
ไม่มีขายเป็นตัวนะฮะ
ขายเป็นตัวอย่างเดียวครับ
ลูกป้อนมีขายบ้างไหมครับ
ก็มีมั้งครับแต่น้อยครับส่วนมากจะเป็นขายเป็นพวกนกลงรังครับผม
ลูกนกลงรังเลยนะครับ
ครับผม
คุณอุ๊ดเลี้ยงนกมา4 ปีกว่าเนี่ยนะครับ
ครับผม
เรื่องของความชำนาญในเรื่องของการเพาะเลี้ยงอย่างเช่นโรคภัยเนี่ย คุณเลิฟเบิร์ดเนี่ยเรารู้กันอยู่อย่างว่ามันกลัวยุง
ใช่ครับผม
นะครับยุงเป็นปัญหาต่อเลิฟเบิร์ดมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณอุ๊ดใช้วิธีไหนครับในการแก้ปัญหาเรื่องยุง
ก็ จะเลี้ยงในบ้านครับผม
ครับก็คือมีมุ้งลวดให้
ป้องกันยุงใช่ครับผมป้องกันยุงได้
ครับมีมุ้งลวด
กันหนูได้ครับผม
ครับก็คือเราก็เลี้ยงในบ้านเลยนะฮะ
ครับผม
เรียกว่าใช้บ้านเป็นที่
ครับผม
เพาะก็คือเป็นโรงเรือนเลย
ใช่ครับผม
กันหนูได้กันยุงได้
ใช่พวกแมลงได้ทุกอย่างครับผม
ครับผมนั่นก็คือหมดปัญหาเรื่องของยุงไป
ครับผม
พอหมดปัญหาเรื่องยุงมันก็ทำให้ไม่เกิดโรคฝีดาษ
ใช่ครับผม
นะเพราะฉะนั้นนกในฟาร์มของคุณอุ๊ดก็จะไม่มีปัญหาเรื่องฝีดาษ
ไม่มีครับผม
นะครับ จากที่เมื่อกี้บอกว่ามันเริ่มต้นมีอยู่2คู่แล้วตอนนี้มีมา100 กว่าคู่นกที่มันเป็นเพิ่มจำนวนขนาดนี้หนึ่งมันมาจากสายของเราส่วนหนึ่งแล้วก็ซื้อเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่อง inbreed นี้เราไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ไม่มีครับผม
เรามีการสับสายขึ้นมา
ใช่ใช่ครับผม
ครับแล้วตอนนี้ทำสีสูงๆอะไรไว้บ้างครับ
ก็พวก Yellow Face ครับผม Yellow Face
ครับ
Dilute Fischer
ครับ
พวก Opaline อะไรพวกนี้ครับแล้วพวก
ครับ
EU Wing
ครับ
ครับผม
ผลผลิตในฟาร์มเนี่ยได้ดีไหมครับ
ก็พอประมาณครับผม
พอประมาณ
ครับ
นะครับ
อยู่ได้ครับ
มีเคล็ดลับวิธีอะไรบอกบ้างไหมครับว่าให้ลูกให้ ความแข็งแรงของนกเป็นยังไงบ้างมีเคล็ดลับ
ก็ต้องดูแลหน่อยครับผมวิตามินอาหารเสริมอย่าให้ขาดครับผม
ครับ ก็คือวิตามินอาหารเสริม
ครับต้องบำรุงดูแล
ครับ
ต้องมีเวลาให้เขาด้วยครับ
ครับ เขาบอกว่าเลี้ยงเลิฟเบิร์ดขอบตาเนี่ยต้องมีต้นหญ้าให้มัน
ใช่ครับผม
ขาดต้นหญ้าไม่ได้
ครับ
ทฤษฎีนี้จริงไหมครับ
ก็มีส่วนครับผม
มีส่วนด้วยนะ
แต่ก็อาจจะอยู่ที่ฤดูกาลด้วยครับ
ฤดูกาล
ครับผม อย่างหน้าหนาวผมไม่ค่อยให้ครับผม
เพราะ
มันเหมือนมัน หญ้าก็ เหมือนยังไงครับถ้าหญ้าเนี่ยถ้าอากาศเย็นเกินไปก็อาจจะทำให้ไข่แบบตายขมได้ครับผม เพราะหญ้าจะเย็น
คือถ้าอากาศเย็นเกินไปหญ้าอาจจะมีความชื้น
ใช่ครับผม
เลยทำให้ไข่ตายโคมได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ให้ในช่วงของหน้าหนาว
ครับผม
หรือ หน้าฝนหน้าร้อนนี่ก็ยังไม่ค่อยเป็นปัญหาถูกไหม
ครับผมอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ
ความคิดส่วนตัว
ครับผม
จากประสบการณ์คุณนุชเอง
ครับผม
ครับ มีคำถามที่น่าสนใจ
ครับ
คุณอู๊ดอยู่ราชบุรี
ครับผม
แต่ไปได้ถ้วยรางวัลมาเยอะแยะไปหมดเลยครับ ไปประกวดสนามไหนมาบ้างครับ
ก็ ก็เซ็นทรัลพระราม2ครับผม 2 ครั้ง
เซ็นทรัลพระรามสองสองครั้ง
แล้วก็ ตลาดปลา
ครับ
บ้านโป่งลาดลีครับผม1ครั้งล่าสุด
ครับ
ครับผม
ไอใบใหญ่ใบเนี้ยรางวัลอะไรครับ
เบสครับผม
Best in Show
ครับผม
ประเภทไหนครับ
ขอบตาครับผม
ขอบตา
ครับผม
สี
ที่ได้มาคือไดลูทแบ็คชีคครับผม
Dilute Black Cheek
ครับผม
Best in Show
ครับ
สนามพระรามสอง
ครับผม
นะครับแล้วมีรางวัลไหนครับที่น่าสนใจ
ก็อันนี้ก็รางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งครับผม
นี่ก็รางวัลที่หนึ่งในแต่ละประเภทนะครับ
ครับผม ครับผมในแต่ละประเภท
ก็4 ปีก็ได้ถ้วยมา8 ใบ
ครับผม แข่ง 3สนามครับ
<laughs> 3 สนาม
ครับผม
ครับ ในปีนี้นะครับ
ครับผม
มันมีกระแสที่เขาบอกว่านกเลิฟเบิร์ดเนี่ยจะนิ่งๆทรงๆคุณอุ๊ดคิดไงบ้าง
ก็มันก็มีเป็นบางช่วงครับ
ครับ
สำหรับมันแล้วแต่เวลาและโอกาสครับผม แต่เลิฟเบิร์ดไม่มีวันตายแน่นอนครับผม
ไม่มีวันตาย
ครับผมไปได้เรื่อยๆครับผม
วิกฤตตรงนี้ตกใจบ้างไหมครับ <laughs> ที่เขาบอกว่าราคาเลิฟเบิร์ดมัน
ไม่ไม่ไม่เลยครับผม
ครับ
ผมปกติ
ปกติ
ครับผม
คุณอุ๊ดยังมีความมั่นใจในประสบการณ์ที่ผ่านมา4 ปีว่ามันไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนครับผม
ของคนที่เพาะเลี้ยง
ใช่ครับผม
เลิฟเบิร์ด คุณอุ๊ดมีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ100 กว่าคู่
ครับผม
นะฮะมีจำนวนไม่น้อยเพราะนั้นคุณอุ๊ดก็ไม่ได้ตกใจกับราคาของมันเลยว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง
ไม่ไม่ไม่ตกใจครับผม
ครับ คุณอุ๊ดเลี้ยงเลิฟเบิร์ดมา4 ปีเนี่ยคงจะลงทุนไปหลายตังค์ตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ย
ก็หลายตังค์อยู่ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับรายได้แต่ละเดือน
รายได้ต่อเดือนตอนนี้ก็35,000ถึง50,000ขึ้นไปครับผม
ก็ถือว่าอยู่ได้นะครับ
ต่อเดือนครับผม
อยู่ได้เดือนละ 30,000 ถึง
ครับค่าอาหารไม่เกินหมื่นครับต่อเดือน
40,000 ได้ ค่าอาหารไม่เกินหมื่นนะในนกจำนวนที่100 กว่าคู่
ครับผม ที่ ครับผมที่เราเลี้ยงอยู่
ครับก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีครับ ในส่วนของช่องทางการจำหน่ายหรือการนำไปขายเนี่ยมีพ่อค้ามาซื้อที่ฟาร์มเรานั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีลูกค้าที่มาจากต่างแดนต่างจังหวัดบ้างไหมครับ
ก็มีครับผม
ที่รู้จักชื่อเสียงคุณอู๊ดแล้วก็ยกหูโทรมาขอซื้อตัวนี้ขอซื้อตัวนี้
ใช่ครับผม ครับผม ครับมารับถึงบ้านแล้วก็มีการส่งไปทางรถตู้อะไรเงี้ยครับก็มี
มีส่งไปด้วยใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้ส่งได้เหรอครับอยู่ราชบุรี
ครับผม ได้ได้ครับผม
ในลองบอกที่ส่งยังไงครับ
ถ้ารถอยู่บ้านโป่งครับผม
ครับอ๋อ
ใกล้กัน
คุยกันทางเน็ตก็ดี
ใช่ครับผม
โทรมาก็ดี
ครับผม
แล้วจะเอาตัวไหนก็ดูกันผ่าน
ครับผม
ครับแล้วก็ชี้กันเลยว่าเอาตัวไหนตัวไหน
ถ่ายรูปให้ดู ครับผม
แล้วก็เราก็ใส่กล่อง
ใช่ครับ
ขึ้นรถตู้
ครับผม
เพราะฉะนั้นลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อมาที่คุณอู๊ดราชบุรีได้เลย
ทั่วประเทศได้เลยครับ
ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ ได้ตามหมายเลขข้างล่างนี้เลยนะครับ ติดต่อคุณอู๊ดได้ถ้าสนใจนกเลิฟเบิร์ดจากฟาร์มนี้คุณอู๊ดครับอยากให้คุณอู๊ดพูดถึงเกี่ยวกับวงการเลิฟเบิร์ดมีอะไรจะบอกกับวงการเลิฟเบิร์ดบ้างครับ
ครับผมก็อยากจะบอกพวกเพื่อนๆพี่ๆชาวเลิฟเบิร์ดทุกท่านที่เลี้ยงเลิฟมาด้วยกัน ก็อยากจะ ให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่า เลิฟเบิร์ดไม่มีวันตายแน่นอนครับเราอยู่กันได้ประคองกันไปได้ ครับผม
ท่านผู้ชมครับ ได้รับฟังจากคุณอู๊ดราชบุรีเกี่ยวกับเรื่องวงการนกเลิฟเบิร์ดไปพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ทางรายการคนเลี้ยงนกขอขอบคุณคุณอู๊ดราชบุรีนะครับที่ให้ทางรายการได้มาสัมภาษณ์และมาพูดคุย วันนี้เราสองคน ผมและคุณอู๊ดราชบุรีหรือคุณนิรุตบำรุงดีขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ช่วงจับกระแสตลาดนกวันนี้ผมได้มีโอกาสมาบ้านโป่งในตลาดฟิชวิลเลจ ที่นี่เป็นที่ขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงทางด้านปลาสวยงามนะครับแล้ววันนี้ผมได้มาสัมภาษณ์คุณเจ๋งหรือร้านเจ๋งกรงนก หรือชื่อจริงก็คือคุณเอกพันธ์อ่องนาวา สวัสดีครับ เจ๋งขายที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ก็ถ้ารวมที่ใหม่นี่ก็อยู่6 ปีครับ
ถือว่ามีประสบการณ์ในการค้าขายมาก่อนที่จะมาขายนกนี่เลี้ยงนกมาก่อนป่ะครับ
ครับผม ก็เริ่มเลี้ยงเป็นนกเล็กๆหงส์หยก
อืม
แล้วก็เป็นเริ่มจากจุดซื้อลูกป้อน sun conure มาตัวนึง
อืม
แล้วก็เริ่มเลี้ยง
อืม
เริ่มชอบ ก็เลยเอ้ยเริ่มหันมามอง การเปิดร้านเลย
ครับอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ ตอนนี้32 ปีครับ
ก็ถือว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงมากถือว่าหนุ่มต้นๆเลยนะ 32เริ่มมาจากเลี้ยงนกแล้วก็มา
ครับผม ใช่
ผันมาเป็นพ่อค้านก
ใช่ครับ
6 ปีนี้ก็ไม่น้อยนะถือว่ามีประสบการณ์พอสมควรเป็นคนที่นี่เลยหรือเปล่าครับ
ครับผม ครับผม ก็เป็นคนพื้นเพราชบุรีครับ
เพราะฉะนั้นก็จะรู้จักคนเลี้ยงนกในย่านนี้ดี
อ่า ใช่ จะเป็นต่อแก๊กหนึ่งคือเป็นคนพื้นเพที่นี่แล้วก็อาจจะรู้จักคนเพาะพันธุ์นกที่นี่ก็เลยจะแบบ ได้เป็นต่อร้านอื่นๆนิดนึง
ครับ แล้วตอนที่เข้ามาขายที่ฟิตวิลเลจเนี่ย
<laughs> ครับ
เล็งทำเลหรือดูทำเลไว้ยังไงคิดไว้ยังไงว่าต้องมาขายในที่นี้
ก็เริ่มจากการวิ่งเข้ามาดูตลาดก่อน
ครับ
มากับพี่ชายคนหนึ่ง
อืม
อ่าวิ่งมาดูตลาดตอนนั้นยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยในการค้าขาย
อืม ครับ
ใช่ก็เลยวิ่งมาดูตลาดตอนแต่ตลาดเนี้ยเขาเด่นเรื่องปลาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ร้านนกร้านสัตว์เลี้ยงเนี่ยยังน้อย
ครับ
เราก็เลยเอาไหม ไม่มีร้านสัตว์เลี้ยง
อืม
ก็เลยมาลองดู
อืม
ก็ลองดูก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จ
อืม
ครับผม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ผมมาร้านเจ๋งกรงนกเนี่ยไม่ได้มานั่งคุยธรรมดาแต่ผมต้องการที่จะมาเจาะ กระแสหรือทิศทางนกสวยงามในปี 2559 เกี่ยวกับนกเล็ก นะครับหรือประเภทของนกเล็กทั้งหมด โดยคุณเจ๋งเนี่ยได้ค้าขาย อยู่ที่นี่ มาถึง 6 ปีเพราะฉะนั้นคุณเจ๋งคงจะมีคำตอบให้กับท่านผู้ชมนะครับ คุณเจ๋งครับ ขายที่นี่มาเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมา 2558 เนี่ย ขายดีไหมครับคำว่าขายดีเนี่ยให้คำจำกัดความอย่างนี้ครับก็คือซื้อง่ายขายคล่องมีคนมาซื้ออย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับใช้คำว่าขายดีเลยครับ
คุณเจ๋งขายนกอะไรบ้างครับในประเภทนกเล็ก
ก็เริ่มแรกก็เป็นนกเล็กก็คือ basic ก่อนเลยหงส์หยก
ครับ หงส์หยก
เลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ด
zebra finch ฟินช์เจ็ดสี
ซีบ้าฟินครับ
อะไรพวกนี้ครับ cockatiel
ครับ
แล้วก็เริ่มมีนกกลางเข้ามา อยู่บ้างก็คือเป็นลูกป้อน sun conure
Sun conure
เราเริ่มมีทุนเราก็เริ่มจับลูกป้อน sun conure เข้ามาบ้างใช่
ใช่ แต่โดยรวมแล้วก็นกประเภทนี้ทั้งหมดคือนกเล็ก
ใช่ครับผมเป็น basic ทั้งหมด
เจ็ดสีซีบ้าซินนะครับ
ครับผม
ที่ผ่านมาปี58ขายเป็นยังไงครับ
ผมว่าโอเคครับตลาดนกคน เศรษฐกิจอาจจะไม่ดีแต่คนเหมือนหันมาเอานกพวกเนี้ยไปผ่อนคลายเหมือนระบายความเครียดกับเศรษฐกิจอะไรหลายๆอย่างผมก็เลยแบบว่ามือใหม่เกิดขึ้นเยอะครับ
ครับ
เริ่มจากการซื้อไปเลี้ยง
อืม
เสร็จเริ่มเยอะ
ครับ
เพาะพันธุ์
ครับ
เสร็จเอามาส่งที่ร้านเราก็เป็นวงจรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
อืม
มันก็จะมีหน้าใหม่เข้ามาเรื่อยคนเก่าก็เลิกไปเริ่มเบื่อหรือเปลี่ยนที่อยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ไปเรื่อยๆเป็นวงจรหมุนเวียนกันมันก็ ขายดีมาตลอดครับผม
อืม ผู้เพาะเลี้ยงนกสวยงามในย่านภาคตะวันตกเนี่ยคือราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมบ้านโป่ง
ครับ
นะครับเยอะไหมครับปริมาณ
ผมว่าเยอะนะครับน่าจะ เป็นร้อยรายนะครับถ้าถ้าผม
เป็นร้อยๆรายนะครับ
ที่ดูเป็นอาชีพเสริมอะตรงเนี้ยครับผม
ครับ แล้วนกอะไรที่ได้รับความนิยมมากในย่านนี้
ชั่วโมงนี้เหรอ
ที่เพาะเลี้ยงกันมากครับ
ชั่วโมงนี้น่าจะเป็น แถวนี้เลยน่าจะเป็น sun conure ครับ
ชั่วโมงนี้นะครับเป็นสัตว์
ชั่วโมงนี้ถ้าแถบนี้นะ
ครับ
ครับผม
แล้วเลิฟเบิร์ดล่ะครับ
เลิฟเบิร์ดนี่ก็อาจจะลองลงมาครับผมเลิฟเบิร์ดแต่หงส์หยกนี่
ครับ
basic อยู่แล้ว
ของยกเเป็นมาตรฐานค่าอาหาร
เลี้ยงกันทุกบ้านอยู่แล้ว เป็นมาตรฐาน เป็นค่าอาหารมาตรฐานเพื่อจะไปเลี้ยงนกตัวอื่นด้วยใช่ครับ
ในปี 2559 เนี่ย คุณเจ๋งคิดว่าตลาดนกเล็กเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เอาทีละตัวเลยนะครับคิดว่าเลิฟเบิร์ดจะเป็นยังไงครับ กับ
ผมว่าเริ่ม มีข่าวที่ดีนะ
มีสัญญาณ
เพราะว่าสัญญาณที่ดีใช่ทางใต้เริ่มเปิดเริ่มการขนส่งเริ่มดีขึ้น
ไอ้สัญญาณที่ดีนี่คืออะไรฮะคือทางใต้เริ่มเปิดตลาด
เริ่มเหมือนแบบว่าเริ่มรับมากขึ้นออเดอร์เพราะว่าผมก็ส่งใต้อยู่ด้วย
อืม
พอค้าใต้เนี่ยเริ่มยกหูโทรหา
ครับ
มีตัวนี้ยังมีตัวนี้ยัง
อืม
เริ่มใช้แล้วนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีกับนกเล็ก
อืม อืม อืม
หงส์หยกนี่คือได้ตลอดอยู่แล้ว
อืม
หงส์หยกเลิฟเบิร์ด cockatiel
อืม
สามตัวเนี้ยจะลงใต้ถ้าเกิดว่าทางใต้เริ่มมีการตอบรับนกที่ดีเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีกับสำหรับนกเล็กครับ
นั่นเป็นสัญญาณที่หนึ่งที่คิดว่านกเราจะเริ่มดี
ใช่ ใช่ครับ
และเบิร์ดหรือว่าทุกตัวตระกูลฟินเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นซีด้า
ตระกูลฟิน ตระกูลฟินกับตระกูลซีบ้าซีบ้าตอนนี้คนเลิกทำเยอะ
เลิกทำเยอะ
พอเลิกทำเยอะ ตัว ตัวนกก็จะเริ่มน้อย
อืม
คนก็เริ่มหันกลับมาเลี้ยงเยอะอีกแล้ว
อืม
เริ่มหันมาเลี้ยงเยอะอีกแล้ว
เป็นความต้องการของตลาดอันไหนที่น้อยก็
เป็นความต้องการของตลาดใช่
ครับ
ก็เริ่มกลับมาสนใจกันอีกแล้วแต่คือซีฟินเจ็ดสีตัวฟินเจ็ดสีเนี่ยคือเขาคงสภาพมาอยู่อย่างนี้ตลอดขายดีตลอด
อืม เท่ากับว่าฟินเจ็ดสีเนี่ยนิ่งมาตลอด
ขายดีคือ
ไปเรื่อยๆไม่หวือหวา
นิ่งนี่คือไปเรื่อยๆไม่หวือหวาหรือไม่ต่ำคือ
ครับ
มาเท่าไหร่หมดมาเท่าไหร่หมดแต่ไม่ใช่ว่าหมดวูบวาบก็คือ
อืม ครับ
มันได้ของมันตลอดครับ
เป็นเพราะว่าฟินเจ็ดสีคนทำน้อยด้วยไหม
มีส่วนเพราะคนไปกลัวการทำยาก
อืม
คนเริ่มจะทำพูดก่อนเลยว่าจะถามทางร้านก่อนเลยว่าทำยากไหม
มันยาก อืม
ข้อมูลทำยากไหม
อืม
เออ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของ cockatiel
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ cockatiel
cockatiel ปีนี้ผมมองในมุมมองค่อนข้างจะ soft กว่าตัวอื่นเลย
อืม
ราคาลง
ครับ
อ่า จะดูค่อนข้าง ในตระกูล
จะไม่หวือหวาเลยแล้วก็
ไม่หวือหวาใช่ครับ
อาจจะ
ถ้าเป็นตัว cockatiel นะ
ร่วงมาหน่อยไหม
ร่วงไม่ผมว่าไม่หน่อยนะผมว่า
ความต้องการตลาด
ใช่ครับ
น้อยเลย
ใช่
ครับ
นอกจากลดราคาลงให้ต่ำ ถึงหมุนเวียนระบายออกของออกได้
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณเจ๋งในปี 2559
ใช่ครับ
ว่าเลิฟเบิร์ดเนี่ยมีทิศทางแน่เพราะทางใต้ออเดอร์ขยับขึ้นมา
ใช่ครับ
นะครับแล้วส่วนฟินเจ็ดสีก็ไปได้เรื่อยๆส่วนซีบ้าตกลงมาบ้างแต่ก็ยังไม่แน่นอนถูกไหมฮะเพราะว่ามันก็มีผู้เลิกเลี้ยงไปเยอะพอผู้เลิกเลี้ยงไปสินค้าจำนวนมันก็น้อยลง
ใช่ครับ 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 เยอะมาก น้อยลงราคาก็ขยับขึ้นพอราคาขยับขึ้นก็เริ่มมีคนหันมาทำอีกแล้ว
ขยับขึ้นได้ ครับ ตลาดลูกป้อนมีไหมครับ
ลูกป้อน
มีคนซื้อลูกป้อนพวกเลิฟเบิร์ดพวก
แต่เลิฟเบิร์ดเขามีจุดเด่นอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของลูกป้อนขายดีมาก
อืม
ก็คือจะเป็น basic ของเด็กนักเรียนช่วงปิดเทอมลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนี่มีเท่าไหร่ก็หมด
อืม อืมเพราะฉะนั้น
ขอบตาหรือไม่ขอบตาคือได้หมด
ครับขอให้เป็นลูกป้อน
ขอเป็นลูกป้อนใช่ครับ
เด็กมาซื้อไป
ใช่
ไปฝึกบินก็ดีจะไปฝึกเชื่องอะไร
จุด นี่คือจุดแข็งของเลิฟเบิร์ด
อืม
ถ้าเป็นลูกป้อนมาเถอะเท่าไหร่หมดแน่
ที่คุณเจ๋งพูดนี้คือเฉพาะใน
<laughs> ครับผม
ภาคตะวันตกนี้หรือเปล่า
ผมว่าน่าจะทั่วนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทราไม่ว่าจะเป็นทางโคราช
ใช่ใช่ ผมว่าน่าจะทุกเขตเพราะว่าเขตไหนมีกำลังทรัพย์น้อยๆแล้วเป็นเด็กนักเรียนช่วงปิดเทอมเอาละแต่แห่มาแล้ว
อืม
สองตัวสามตัว
ครับ
พอเปิดเทอมมันก็จะโตกินเองเป็นพอดี
ครับ
ใช่ช่วงปิดเทอมใหญ่จะขายดีมาก
อืมครับ
สำหรับลูกป้อน
ครับในปี 2559 เนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้คุณเจ๋งเนี่ยสรุปเกี่ยวกับนกเล็ก ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร
สำหรับนกเล็ก
ครับ
โดยรวมแล้วหงส์หยกเลิฟเบิร์ดซีบ้าฟินฟินจัดสีหรือตอนนี้ที่กระแสค่อนข้าง
ครับ
โอเคก็คือเป็นฟอร์พัดนี่ก็ถือว่าอยู่ในตระกูลนกเล็ก
ครับ
ผมว่าผู้เพาะพันธุ์น่าจะ happy ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ของระบายดีขายได้ แล้วก็เป็นการพัฒนาของกลุ่มของคนเพาะพันธุ์ด้วย
ครับถึงแม้ว่าราคามันจะตกมาบ้างแต่มันก็ยังเดินดี
ใช่แต่คือแต่ยังเดินดีในราคาที่โอเครับได้ครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่านกตอนนี้ที่เพาะพันธุ์ออกมา ค่อนข้างสวยสมบูรณ์ เป็นการพัฒนาของฟาร์มเพาะแต่ละฟาร์มด้วยก็คืออันนี้ต้องขอชื่นชมฟาร์มที่เพาะแล้วมาส่งที่ร้าน
ครับ
ก็คือ มันยิงจุด ที่ผู้บริโภคที่ร้านเนี่ย คือสามารถ จับจ่ายได้ง่ายซื้อได้ง่ายมันก็เลยระบายออกดีผมว่า ปี 2559 เนี่ย ผมว่าเกี่ยวกับนกเล็กเนี่ยน่าจะไปได้ดีครับเพราะว่า คนเลี้ยงพัฒนาฝีมือกันเยอะครับ ก็ขอชื่นชมด้วย
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมได้ฟังจากปากของร้านเจ๋งกรงนกแห่งฟิชวิลเลจบ้านโป่งราชบุรี พูดถึงเกี่ยวกับนกเล็กแล้วไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมได้รับฟังจากคุณเจ๋งไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องทิศทางนกสวยงามประเภทนกเล็กในตลาดภาคตะวันตกหรือว่าจะเป็นมุมสะท้อนไปทั่วประเทศก็ได้ว่านกเล็กเนี่ยมาฟังจากพ่อค้าที่ขายนกเล็กจริงๆแล้ว ท่านผู้ชมก็ลองคิดเอาเองดูนะครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร นะครับ แล้ววันนี้ ผมจะให้คุณเจ๋งได้พูด ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านสักเล็กน้อยเชิญคุณเจ๋งครับ
ก็คือฝากสำหรับผู้เพาะพันธุ์ หรือมือใหม่ที่หัดเลี้ยง สำหรับนกเล็กก็มีอะไรน่าสนใจอีกเยอะ อยากให้เข้ามา ลองสัมผัสลองเลี้ยงลองเพาะพันธุ์ดู ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การจัดการครับ ไม่ว่าอาหารยารักษาโรค ความสะอาด ถ้าให้ความสำคัญทุกอย่างก็ คุณภาพของนกก็จะออกมาดี ของของเราก็จะขายได้ ก็ไม่น่ายากต่อการ ระบายสินค้า ครับผม
ก็เป็นบทสรุปคำฝากของคุณเจ๋งนะครับและในวันนี้ทางรายการคนเลี้ยงนก ขอขอบคุณ คุณเจ๋งนะครับกรงนกที่ได้มาให้ความรู้ สู่พี่น้องวงการนกสวยงามบ้านเรา
พบกันอีกครั้งนะครับในช่วง Bird Show วันนี้เรามีคลิปวิดีโอสนุกสนานมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยคลิปวิดีโอในครั้งนี้เป็นคลิปวิดีโอจาก Facebook ของคุณสุริสานะครับ ซึ่งจะมีความสนุกสนานยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ ทางรายการขอขอบคุณท่านเจ้าของคลิปมากนะครับ ทางรายการจะติดต่อกลับไปเพื่อมอบของที่ระลึก อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดมีคลิปวิดีโอนกที่น่าสนใจต่างๆ แชร์มาที่ Facebook ของรายการคนเลี้ยงนก หากคลิปของท่านได้รับการออกอากาศ ทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้นะครับ ส่วนคลิปที่แล้วของคุณอาลีฟแพททางรายการจะจัดส่งของที่ระลึกไปให้นะครับ ขอบคุณครับ